วยเขา หอมจะช่วยเขา แต่ถ้าให้หอมเป็นฝ่ายเริ่มต้นเดินเข้าไปหาเขา หรือแม้กระทั่งวันที่เขามีปัญหาแล้วหอมเดินเข้าไปถามว่าเธอมีปัญหาอะไรหรือเปล่า อาจจะไม่ใช่นิสัยหอม
ครอบครอบครัวหรือคนใกล้ชิดทางพี่หอมให้กำลังใจอะไรเรายังไงบ้าง
เอ่อ ทุกวันนี้คือคนใกล้ชิดให้กำลังใจดีมากค่ะ จากคนที่นานๆเราคุยกันทีก็จะมีกำลังใจถึงกัน แล้วก็กำลังใจจากแฟนคลับที่ร้อยวันพันปีบางคนก็ไม่เคยเม้นเลย สามสี่ร้อยข้อความในหอมหอมขอโทษที่หอมอาจจะอ่านข้อความทั้งหมดไม่ได้ แต่หอมแค่รับรู้ว่ามีคนเลือกที่อยู่ข้างหอม หอมก็รู้สึกดีใจแล้วค่ะ
ส่วนตัวพี่แท็กเองแบบว่าตั้งแต่ได้แถลงไปเขามีพยายามติดต่อพูดคุยกับเราบ้างไหมครับ
เอ่อ ก็ ก็มีไลน์มาบ้าง แต่ก็ไม่ ไม่ได้มีอะไรที่จะต้องพูดถึงความสัมพันธ์ต่อกันนะคะ
เรื่องราวที่เรายังค้างคาใจกันอยู่อยากจะแบบว่าให้ตัวพี่แท็กเองเป็นคนพูดอะไรอย่างเงี้ยมันยังมีอะไรติดใจในตัวเราไหมครับ
หอมไม่ติดใจอะไรแล้วค่ะ คือต่างคนต่างแยกกันไป แต่สิ่งที่หอมอยากบอกคือ คนเลิกกันไม่จำเป็นต้องเกลียดกัน คนเลิกกันไม่จำเป็นต้องก้าวร้าวใส่กัน หอมรู้สึกว่าที่ผ่านมา หอมแทบไม่บกพร่องต่อหน้าที่ของการเป็นแฟน เพราะหอมรู้สึกว่าคนนี้แหละใช่เลย หอมจะทำทุกอย่างให้ดีที่สุด ฉะนั้นสิ่งที่ที่บางเรื่องที่มันไม่ดี หอมไม่สมควรได้รับ หอมควรได้รับสิ่งดีๆ ตอบแทนกับสิ่งดีๆที่หอมเคยทำในอดีตค่ะ
แสดงว่า
ในในรายการเห็นมีเรื่องเรื่องไลน์
อ่ะถามถึงคลิปที่บอกว่าแท็กไลน์มาว่าเราเรื่องคลิปจูงหมา
อืม ก็มีคนไปเม้นว่า เออเนี่ยเลิกไปก็ดีแล้ว ผู้หญิงแบบนี้ไม่ดีเลย เป็นคลิปจูงหมาเข้าไปดูสิ เรียกชื่อหมาเป็นชื่อพ่อแท็กด้วย หอมก็แบบคลิปจูงหมาหอมมีอยู่อันเดียวค่ะ หอมก็เข้าไปดู หอมก็ อืม หอมเรียกชื่อสมชายจริงๆด้วย <laughs> แต่หอมไม่ได้คิดถึงพ่อเขาแน่ๆอะค่ะ มัน มันเป็นคลิปเมื่อประมาณ ลงไว้ประมาณปีที่แล้วนะคะ แต่หอมไม่แน่ใจว่ามันถ่ายนานขนาดไหน แต่หอมมั่นใจว่า ณตอนนั้นน่ะ หอมไม่ได้มีอะไรเกี่ยวกับเรื่องข้อมูลของคุณพ่อแท็กเลย แล้วก็ถ้าเกิดตอนนั้นเราคบกันแล้วเรารักกัน หอมว่ามัน มันก็คงไม่ใช่ที่หอมจะเรียกชื่อพ่อแฟนเป็นชื่อหมา หอมไม่ได้มีเจตนา แล้วหอมก็รู้สึกน้อยใจเล็กๆว่าทำไมถึงเชื่อคนในโลกโซเชียลก่อนที่จะถามหอม คนคนนั้นเป็นใคร คนที่เม้นมาเนี่ยก็ไม่ฉลาด แต่คนที่ไม่ฉลาดกว่าก็คือเจ้าตัวที่เลือกที่จะแบบก้าวร้าวกับหอม หอมรู้สึกว่าถามสิ ทุกเรื่องหอมมีคำตอบ แค่ถาม แต่วันนี้คือเหมือนกับคน คนที่แบบหมดเยื่อใย แล้วฉันสามารถก้าวร้าวกับเธอก็ได้ เพราะฉันไม่แคร์ หอมว่าอย่าถึงขนาดนั้นเลย ให้กลับไปถามตัวเองว่าที่ผ่านมาหอมทำผิดอะไร หรือหอมไม่ดียังไง ถ้าเจอมันแล้วค่อยร้ายกับหอม แต่ถ้าที่ผ่านมาค้นแล้วว่าผู้หญิงคนนี้ไม่เคยทำอะไรที่ไม่ดีเลย ควรตอบแทนกับหอมยังไง สมควรหอมควรได้รับยังไงกับการปฏิบัติค่ะ
พี่หอมบอกว่าในส่วนตัวตัวเองคิดว่าตัวเองไม่บกพร่องในหน้าที่หน้าที่แฟน แล้วพี่แท็กอะครับ ในมุมมองพี่หอม
อืม
บกพร่องตรงไหนหรือเปล่าอะไรยังไง
เขาดีหมดทุกอย่างเลยค่ะ ดีดีหมดที่ที่ผ่านมาหอมว่าหอมปฏิบัติได้ดีมาก จริงๆเรามีทะเลาะกัน หอมว่ามันเป็นเรื่องลิ้นกับฟันที่ต้องมีบ้าง ซึ่งสำหรับหอม หอมถือว่าทะเลาะกันน้อยมากนะคะ ตั้งแต่คบกันมา ในขณะที่แท็กเองปฏิบัติตัวกับหอมดีทุกอย่าง สิ่งที่ปฏิบัติกับหอมดีมากค่ะ แต่แต่มันไม่ใช่สิ่งที่หอมร้องขอ สิ่งที่หอมร้องขอมีแค่ข้อเดียว ไม่ต้องดีกับหอมมาก แค่อย่าทำร้ายหอมแค่นั้นเอง
พี่หอมครับคิดว่ารักที่ผ่านมาของเราในครั้งนี้มันล่มแบบว่าจบสวยไหม
อืม ถ้าถ้าถ้าตอบจริงๆหอมก็รู้สึก คือคือยังคุยกันได้นะคะ แต่ว่าความรักมันพังมันพังแบบ มันดูเละตุ้มเป๊ะยังไงไม่รู้ในความรู้สึกหอมอะค่ะ
ที่มันเละเพราะว่ามันมีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง
หอมไม่โทษคนอื่นเลยค่ะ หอมโทษคนของเรา วันนี้ที่รักพังเพราะคนของเรา เขาทำให้มันพัง
เวลาที่อยู่กับเขาที่ผ่านมารู้สึกเสียดายหรืออะไรยังไงครับหรือว่า
เออไม่ได้รู้สึกเสียดายเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่หอมอยู่กับเขาแล้วหอมมีความสุข สิ่งที่เขาสร้างให้หอมเนี่ย สร้างโลกให้หอมขึ้นมาเนี่ย โลกนั้นมันมันมันสวยงามแล้วมันก็มีความสุขมากค่ะ แค่วันนี้พอพอเราได้รับรู้ความจริงว่า อ๋อบางทีโลกนั้นอาจจะไม่มีอยู่จริงก็ได้ แต่อย่างน้อยหอมก็ได้ซึมซับแล้วว่า เออ การอยู่ในความฝันมันเป็นแบบนี้นี่เองมันมีความสุข ถึงเวลาตื่นก็ต้องตื่นค่ะ
อนาคตจะมาเจอกันร่วมงานกันหรือพูดข่าวอะไรด้วยกันอีก
ตอนนี้
เอ่อ
ได้ไหมคะ
ถ้าร่วมงานกันอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่ถ้าร่วมงานคงจะเป็นอีเวนต์อยู่แล้วอะไรเงี้ยนะคะ คือหอมร้อนเงิน ถ้าลูกค้าจ่ายแพงได้หอมก็โอเค จริงๆ ช่วงนี้ก็ร้อนเงิน นี่ก็อยากจะเอาคอลลาเจนมาตั้งเหมือนกัน
อ่ะแถลงข่าวคู่กันอย่างเงี้ยอ่ะ
อืม คือมันเป็นสิ่งที่เราไม่ได้อยากทำอยู่แล้วอะฉะนั้นถ้าแถลงข่าวคู่กันก็ไม่ได้ให้เงินหอมหอมก็ไม่มีแรงจูงใจถูกไหมคะ แต่ถ้าอีเวนต์มันมีแรงจูงใจว่าอ๋อหอมทำเพื่อเงินนะ เงินเงินเงินอย่างเงี้ยหอมก็ได้เงินมาการแสดงไปไม่มีปัญหาค่ะ
รักครั้งนี้มันสอนอะไรต้นหอมสำหรับรักครั้งหน้า
เออให้แหมพูดไปมันก็เหมือนตำหนิเขาเลยอะเอาเป็นว่าพูดโดยรวมแล้วกันนะคะ ว่ารักครั้งต่อไป หอมคงมีสติมากขึ้น หอมคงให้เวลากับมันมากขึ้น แล้วหอมคงใช้หลักเหตุผล แล้วฟังคนรอบข้างมากขึ้นค่ะ
เมื่อวานแท็กเขามีข้อความฝากถึงหอมวันนี้หอมอยากจะมีอะไรฝากถึงเขาไหมครับ
หอมขอให้ณวันนี้ สำหรับหอมนะคะ แท็กมาไกลมาก หอมอยากให้แท็กรักษามาตรฐาน รักษาภาพลักษณ์ของตัวเอง นี่เป็นความหวังดีครั้งสุดท้าย เพราะตอนอยู่กับหอม หอมจะคอยดูแลแท็กในเรื่องภาพลักษณ์และปรึกษาเรื่องงานตลอด เพราะหอมรู้สึกว่าเขาไม่มีที่ปรึกษา ณวันนี้หอมเดินออกมาจากชีวิตแท็กแล้ว หอมอยากให้แท็กเห็นความสำคัญกับสิ่งที่เราสร้างมันขึ้นมา แล้วรักษามันไปให้ตลอด รักษาภาพลักษณ์ให้เป็นที่รักและที่ชื่นชมของคนต่อไป อย่าทำลายมัน อย่ากลับไปเป็นเหมือนเดิมอีก
อีกข้อหนึ่งนะครับ มีกระแสในโซเชียลต่อว่าพี่แท็กเยอะมากเลย
ค่ะ
วันสองวันที่ผ่านมา พี่หอมอยากจะบอกอยากจะบอกอะไร
หอมไม่ได้รู้สึกแปลกใจที่ถูกต่อว่าค่ะ <laughs> ถ้าหอมเป็นคนอื่นแล้วมองเรื่องราวตรงนี้ หอมก็คงจะเม้นต่อว่าเหมือนกัน ความผิดทั้งหมดสำหรับรักครั้งนี้โยนไปที่เขาได้เลยค่ะ <laughs> ไม่มีประโยคคำว่าขอน้อมรับไว้ฝ่ายเดียว ไม่ใช่ค่ะ โยนไปทางนู้นเลยค่ะ อยากจะเม้นด่าใครอะไรยังไงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เห็นเรื่องคนอื่นแล้วมันทนไม่ไหวไม่อยากจะเม้นด่าไปทางนู้นเลยค่ะ อย่าด่าหอมหอมไม่สมควรได้รับการถูกด่าแม้แต่น้อยค่ะ
แต่กระแสในโลกโซเชียลส่วนใหญ่เขาบอกว่าคู่เราเลิกกันคือตั้งใจเป็นการแบบเลิกสร้างกระแส
ค่ะ
หลายคนก็จะบอกว่าออกตัวแรกมันจะมีคนที่รอสมอยู่นิดนึงรอสม
อ๋อ อ๋อ เป็นส่วนผสมใช่ไหมคะ
เออตัวเองอยากบอกอะไรบ้างเออคน
เอ่อ คู่หอมเป็นคู่ที่เล่นใหญ่มาโดยตลอดเลยค่ะ แม้กระทั่งครั้งเนี้ยที่หอมจะต้องมานั่งสัมภาษณ์สื่อเยอะขนาดเนี้ย ก็เพราะพี่เขาเล่นใหญ่ให้สัมภาษณ์ใหญ่ขนาดนั้น คือหอมเป็นผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่ง แล้วต่อ ต่อมาเมื่อไหร่ก็ตามที่หอมมีแฟน หอมก็จะเล่นใหญ่เงี้ย หอมเป็นคนที่แบบ หอมชอบให้ผู้ชายแสดงความรัก คือ คือสไตล์ของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันในเรื่องความรักนะคะ แต่หอมชอบให้ผู้ชายแสดงความรักเยอะๆ ยิ่งแสดงความรักหอมจะรู้สึกว่า เออ หอมได้รับเกียรติ ฉะนั้นมุมความรักหอมจะเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้นเอง มันอาจจะ คนอาจจะมองว่า สร้างกระแสต้องเล่นใหญ่อย่างเดียว หอมไม่สามารถที่จะไปแบบบังคับความคิดคนได้อะค่ะ ถ้า ถ้ามีความสุขกับการคิดแบบนั้น คิดไปไม่เป็นไร ถ้าหอมเป็นส่วนหนึ่งทำให้คุณมีความสุขได้ เรื่องนิดหน่อยหอมโอเค
หมดแล้วเนาะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว ยืนโพส
ไอยีสวยๆ